เปิดเปิดหมดโจมตีเต็มอัตรา เล็งไปทางทิศ W เตรียมรับเต็มกำลัง
มาแล้ว
พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วพุ่ง
ถืออาวุธ
หน่วยรบพิเศษ
หน่วยรบพิเศษทุกคนขึ้นดาดฟ้า
เฮ้ยตัดหน้ากันเลย
ใช่ป่ะ
มาไปท่วมเราพี่
เอาไปท่วมเราเนี่ยเนี่ยเออ
บ้องไฮบ้องไฮบ้อง
ไปหนึ่ง เออ
ว้าวแล้วเอาไปดูลงดูลง
โอ้ตายเลยเฮียทำแข็งแรงเลย
ทิศทิศสองร้อยห้าสิบ
โอเคโอเค
สองร้อยห้าสิบ
แน่นอนเนี่ยถ้าลงไกลเนี่ยเตรียมตัว
ไปไปไป
ลงแล้วนะลงแล้วนะลงแล้วนะ
ดุ้งรีซัดหัวดุ้งไปดิ
ซ่อมซ่อมบ้านคนหนึ่งนะซ่อมบ้านคนหนึ่ง
เออ
ไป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 
ดันเลยดันเลย
ชุบชุบได้พี่มัน
เล่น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 
เหมือนหมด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 
หมดแล้ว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 
เดี๋ยวผมต้องซื้อกล่องวันจันทร์เดี๋ยวผมถ้ากลับมาไว้หน้าผมจะมีพวกเสื้อผ้า
สองลำ
ของเพื่อนเรา
ไปเกาะไปเกาะ
ฮะ
เอาใหญ่มา
โดนปะเนี่ย
เฮ้ยไปดิ
ไปแล้วแน่เลย
ว่องมาแล้วว่องมาแล้วว่องมาแล้วไอ้เหี้ย เอาแม่ดิเอาแม่ดิเอาแม่ดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวมันตุยหลัง
โดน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 พี่พี่ไปมันจะไป
เอ้าไม่พี่
เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวใครเห็น
ขวาด้านขวาด้าน
เรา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 หมดว่ะ บ้องวิ่งมาเลย
บอกอะไร
ไม่ใช่
ใครมีผ้าเหลือบ้างขอหนึ่งเนี่ย
ป้อมปืนหน้ากดเร็ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผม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 ไอคนข้างหลังมาหลังซิลด้วยนะคนมาหลังอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ต้องยิงไปเนี่ยต้องยิง
ไปไหนเขาไปไหน
บ้านนี้ไม่มีคนอยู่บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ออกไป
ไม่ไม่ชอบเข้าทางประตูชอบเข้าทางกำแพง
ต้องกินอยู่ปะ
มาตาม
ตายสองตายสองตายสองสอง
สวยสวยเยอะมาเยอะมา
ตาย ตายอีกตายอีกตายอีก
เตียงแล้วไม่มีเตียงแล้ว
ตายอีกตายอีกตายอีก
ได้เราสู้ได้เราเยอะกว่า
บอกเขามาส่งมาส่งกูไปนอนมาส่งกูไปนอนแต่ว่าไอ้เฮียตากูง่วงแล้ว ตากูไม่ไหวนะไอ้เฮียส่งกูไปนอนหน่อยเว้ย ไอ้เฮียกูต้องการลีดพีทนะเดี๋ยวผมเอาเอง
อาการทรงวงเต็งเหม่งนี่ไหมพี่
โอเคโอเค ไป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 
เฮ้ยบ้านเราเป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดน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 มาเลยมันโดน
ไม่ไม่ใส่ตรงนี้วะไอ้ตรงไอ้
ใครว่างใครว่างเก็บเก็บเก็บปืนหน่อยเก็บปืนให้ผมหน่อยตรงตรงผม
ทำที่สร้างดิทำที่สร้างดิ นี่ยิงบ้างดิเฮีย กระทืบมันกระทืบแม่งดิเฮีย วายสิบเอ็ด ไอ้เฮียเชฟก็ปักหมุดดีดิเฮีย
ทำตรงนั้นเว้ยอย่าให้มันหาได้นะเว้ย
ออกมาพี่คนเป็นสิบแล้ว
อ่ะพอสิบลำเลยเหรอ
โมมาห้าลำโมมาห้าลำโมมาห้าลำ
โอ้ยคอใหญ่หมาไอ้เหี้ย หลายสงครามจังวะ
เฮ้ยรอมาเยอะจังอะเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยจับสามโลกเว้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้ยเหี้ย มันยังแหลกไม่พออีกเหรอวะ
สองมิถุนายนนี้ ในโรงภาพยนตร์